เอ้ยเป็นหมาป่าแล้วเอ้ยเรายิงเอ้ยเรายิง ตายแน่เลยตายแน่เลย ดูสิออกไม่ได้อ่ะอ้าวอ้าวอ้าวนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ปับปับนี่แน่ ปับนี่แน่เจ้านี่แน่นี่แน่ลงมาแล้วลงมาแล้วนี่แน่นี่แน่ลงมาสิมาที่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 นี่แน่อะไรค่ะโอ้เจ้าเจ้าผู้เจ้าผู้ตายแล้ว นี่เราจะข้างบนแล้วก็ไปข้างบน ขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้นทางนี้หรือเปล่า เอ้ยเป็นหมาป่าแล้วเอ้ยเรายิงเอ้ยเรายิง ตายแน่เลยตายแน่เลย ดูสินี่แน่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 ก็มานี่ก็มานี่โอ้ยโอ้ยมันออกไม่ได้นะโอ้ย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 มันออกไม่ได้อ่ะโอ้ยมันออกไม่ได้อ่ะ โอ้ยมันออกไม่ได้อ่ะอ้าวอ้าวอ้าวนี่แน่นี่แน่นี่แน่ฟับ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 นี่เรียบร้อยแอดซิดแอดซิด มาฆ่าได้ต่อแล้ว วับฟับฟับนี่ โอ้ยมาเลย มาเลย มาเลย มันทำไมอ่ะ ปืนพกไปสู้กับหมาป่า เอ้าเอ้าเอ้าตอนแรกจะไปเป็นหมาป่าค่ะเอ้ยตอนแรกจะไปเป็นไส้กรอกเอ้ย โอ้ อ๋อคือถ้าเกิดโดนคนยิงมันจะกระเด็น โอเคได้ไปฆ่าคนกันดีกว่า มานี่เลยน้องมานี่เลยน้องนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนอยู่ไหนเอ้าหายไปแล้วไปไหนวะเอ้าเอ้ยอยู่ข้างบน เอ้าขึ้นไปยังไงวะตรงนั้น คนอยู่ไหนคนอยู่ไหนจะไปเอาคนนี้จะขึ้นไปยังไง ขึ้นมาทางนี้หรือเปล่า จ้าเอ๋ อยู่ไหนอยู่ไหนโอ๊ยโอ๊ยฟันไม่โดนเลยโอ๊ยฟันไม่โดนเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันโอ๊ย นี่แน่หนึ่งตัว มาสิอ้าโอ๊ยตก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 โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับคนนี้ โอ๊ยไม่ถึงอ่ะโอ๊ยไม่ถึงอ่ะโอ๊ยไม่ถึงอ่ะ ไปกระโดดใหม่ เมื่อกี้เห็นคนแวบมาทางนี้ทีนึงไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้าไปไหนแล้ว เจ้าคนตัวจ้อย จะโอ๊ยจะโอ้โอ๊ยโอ้ยขึ้นไปได้เด้ เดี๋ยวไปทางนี้โอ้หมาป่า10คนแล้วหมาป่า10ตัวแล้วเหลือไส้กรอก6ตัว น้อยไอ้เจ้าเมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะ จืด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 อ่ะเดี๋ยวโอ้ย วัด เอ้ยมันขึ้นตรงนี้ไม่ได้อ่ะ ไปท้ายล่าง ท้ายล่างแล้ว เจ้าหมาป่าไปเราไปด้วยกันลูกไปลูกไปเอ้ยมันหัวเราะเยาะใส่เรา เอ้ยมันหัวเราะใส่เราเอ้ยเดี๋ยวมัน หัวเยาะเอ้าตายเลยเอ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไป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  อ้าวปัด ข้าจะทำยังไงกับเจ้าดีไม่ใช่อ้าว เฮ้ยมันไปไม่ได้อ่ะ มันไปไม่ได้อ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนยิงตูด โอ๊ยมันจะไปยังไงอ่ะโอ๊ยมันเป็นหมาป่ากันหมดแล้วย่าฮู้เอ้ยใครมันยิงวะ นี่เน่นี่เน่ ก็มาสิก็มาสิครับน้องๆ โอ๊ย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 จะโดนยิงแล้วอ่ะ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 โอ๊ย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 ไฟไฟไฟโอ้โหไปได้ไหมเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยไปด้วยหู ยืนกันเป็นบอยแบนด์โอ้ my god ว่ายังไงเนี่ย โอ้ยโอ้ยหัวยอล้อใส่ หัวยอล้อคืออะไรอ่ะหัวล้อยอหรือเปล่า โอ้ยมันไปไม่ได้อ่ะไปยังไงอ่ะ ไปหาคนอื่นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมีคนอื่นให้เรากินไหมขอกินหน่อยยำยำยำนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเราเจอเป้าหมายแล้วเราเจอเป้าหมายแล้วเราเจอเป้าหมายแล้วไปด้วยไปด้วย แต่เขารู้ตัวนะแต่เหมือนจะเห็นแล้วล่ะ เฮ้ยค้างเพราะอุ้ยมันไม่ได้ค้างมันไม่ได้ค้าง มันไม่ได้ค้างนะ นี่โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเราต้องรีบเราต้องรีบเราต้องรีบเอ้าเอ้าเราต้องรีบเราต้องรีบแล้วเราต้องรีบแล้ว เราต้องรีบเราต้องรีบ เราต้องรีบ โอ๊ยโอ๊ยตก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 เอ้าโธ่เอ้ยแม่เจ้า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กระโดดไว้กระโดดไว้เดี๋ยวมันยิงโดนเดี๋ยวมันยิงโดน โอ๊ยโอ๊ยไฟไฟโอ๊ยไฟวะโอ๊ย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 ตกอีกแล้วอ่ะ ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครยิงอ่ะโอ๊ยโอ๊ยมันหัวเราะเยาะใส่ด้วยอ่ะโอ๊ยมันเล่นยากอะอยากเป็นคนอ่ะอยากเป็นไส้กรอกอ่ะ อยากเป็นไส้กรอกอ่ะไม่อยากเป็นหมาป่าอยากยิงหมาป่าอยากยิงหมาป่าเข้าใจไหมอยากยิงหมาป่าโอ๊ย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 ตายเลย โอ๊ยอ้าวเกิดอีกแล้วอ้าวเกิดอีกแล้ว อ้าวคือถ้าเป็นหมาป่าเนี่ยคือตายแล้วก็เกิดใหม่เนาะ อ้าวเหรอ อ้าว เออ ก็คือ เป็นหมาป่าตายเท่าไหร่ตายเท่าไหร่ก็ได้เหรอ ครับน้องๆเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันยืนกันเป็นบอยแบนด์อีกแล้วอะ อยู่ในช่วงเวลาการต่อสู้เอ้ากระโดดไม่ถึง เฮ้ยมีคนลงมามีคนลงมานี่นี่นี่ นี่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 โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 ไปไหนไปไหนไปไหนมานี่มานี่เลยนะมานี่เลยนะ มามามาเอาเอาอยู่ก็เป็นปลาเลย ฟัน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  ฟันให้มันโดนหน่อยสิอ้าวฟันให้มันโดนหน่อยสิโอ้ยาคูไปเลยไปโลดไปโลดไปเลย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  ไปเลย ไปเลย อย่าบอกนะว่าเรามาในตรงที่มันไม่มีคนแล้วอะ จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋น้องหนูน้องหนูน้อยมานี่เลย มานี่เลยนะนี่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  อืมอืมอืม อืมจะไปไหนจ้าจะไปไหนจ้าน้องหนู น้องหนูน้อยน้องหนูน้อยมาเป็นหมาป่าซะดีๆเลยนะอย่า ว้าย ผู้ใดมันยิงเนาะ อ๋ออ๋ออ๋อเจ้าคนนี้นี่เองปับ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  เอาหายไปเลย Attack! ปับปับนี่แน่เรียบร้อยเรียบร้อยไปคนนึง คนอยู่ตรงนู้นคนอยู่ตรงนู้นไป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 อย่าให้มันยิงอย่าให้มันยิงโดนอย่าให้มันยิงโดนไปเร็ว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  อ้าวไปไหนแล้ว เอ้ยอยู่ฝั่งนู้นอีกแล้วเหรอ เอ้ยโอ้โหจะถึงอยู่แล้วจะถึงอยู่แล้วปับนี่แน่ ไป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 หาทางขึ้นดีกว่าเฮ้ยมันเห็นคนแป๊บๆหรือมันอยู่ตรงนี้กันหมด ไปไปไป ไปลุมมันไปไปลุมมันไปลุมมันไปลุมมันช่วงเวลาในการสู้รบ ไปจ้าไปจ้า กายล่างเอ้า กายล่างแล้วไม่ลงมาเลย อย่าขึ้นนะโอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่าอย่าแทรกแซงกัน ปับนี่แน่ฟาดไปโดนทีนึงนี่แน่อีกทีนึง จะไปไหนจ้า จะไปไหนจ้าปับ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 นี่เรียบร้อยแอดซิดแอดซิด มาเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้ต้องมาลุมเราต้องลุมเจ้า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 โอ๊ย ทำไมล่ะโอ้ศพเต็มเลย โอ้โหสู้เขาสู้เขา สู้เขาหมาป่าสู้เขาหมาป่าอุ้ยอุ้ยมีคนตดอุ้ย ตดดังตูม ไปสู้เขามาทางนี้ด้วยเหรอ อ้าวน่าจะอ้อมไปสักไกลทำไมนี่ สู้เขาสู้ โอ้เรียบร้อย อู้ยาฮูยาฮู นี่ เข้ามาดิครับ โอ้ย เฮ้ย โอ้ยกระสุนหมดโอ้ยกระสุนหมดโอ้ยกระสุนหมด ก็ไม่หมด โอ้ยเป็นหมาป่าแล้วโอ้ยอ๋อคือถ้าเกิดเราเป็นไส้กรอกแล้วเราถ้าเราโดนหมาป่าฟันเราก็จะกลายเป็นหมาป่าด้วยเหรอแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อแล้วเราก็ต้องไปฆ่าไส้กรอกใช่ไหม อ้าวแล้วไส้กรอกอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนั่นไงไส้กรอกไปฮะโอ้ยโอ้โหเฉียวหน้าไปเฉียว โอ้ย โอ้ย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 อ้าวเจ้าอ้าวเจ้านี่แน่นี่แน่ฟันฟันฟันโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเลยมา เฮ้ยเฮ้ยมีหมาป่าอยู่ข้างในโอ้ยแย่แล้ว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 อ้าวโอ้ยโอ้ยแย่แล้ว แอบยิงได้ปะแอบยิงได้ปะ แอบยิงไม่ได้ เฮ้ยมีหมาป่าอยู่ข้างล่างสองตัวมีหมาป่าอยู่ข้างล่างสองตัว มีหมาป่าอยู่ข้างล่างสองตัว เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยโอ้ยแอบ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  หมาป่าหมาป่า หมาป่าหมาป่าต้องฆ่าหมาป่าฆ่าหมาป่าเฮ้ยหมาป่าจะฆ่าเพื่อนหมาป่าจะฆ่าเพื่อนหมาป่าจะฆ่าเพื่อน เอาเอาแล้วเพื่อนเป็นหมาป่าโอ้ยแย่แล้วโอ้ยแย่แล้วโอ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ยิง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 โอ้ยหมาป่าโอ้ยหมาป่าโอ้ยหมาป่า เป็นหมาป่าเยอะเลยโอ้ยไม่นะไม่นะไม่นะต้องไปฆ่าต้องไปฆ่าไส้กรอกต้องไปฆ่าไส้กรอกแล้วโอ้ยต้องไปฆ่าไส้กรอกแล้วโอ้ยต้องไปฆ่าไส้กรอกแล้ว วับวับวับนี่แน่หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวมาเป็นพวกเราเถอะ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไส้กรอกไปไหน ไส้กรอกไส้กรอก ไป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 หาไส้กรอกไปหาไส้กรอกไปหาไส้กรอกเร็ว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 ขึ้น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  ขึ้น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 ตรงนี้มีสองตัวตรงนี้มีสองตัว ไปไปไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โอ้โอ้จะมาแล้วจะมาแล้วมา โอ้ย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 ไส้กรอกโอ้ยไส้กรอก โอ้ยไส้กรอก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 ไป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 ฆ่าไส้กรอก ถ้าขึ้นไปตรงนี้จะตายเหมือนเดิมไหม จะตายเหมือนเดิมไหมอ่ะ ขอดูหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เจ็ดโก วักเอา เอาเอาเอา มาเอาใหม่ เอาใหม่เราจะฆ่าตัวนั้นให้ได้ ไปอุ้ยมีตัวนั้นมีตัวนั้นด้วย เวฟเวฟนี่แน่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกนี่แน่นี่แน่ โอ๊ยเอาตายเลยอย่าฮู้ นี่แน่ อยู่ตรงนี้เลย หมาป่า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 ตัวน้อยหมาป่าตัวน้อย หมาป่าตัวน้อยหมาป่าตัวน้อยเอ้ยเอ้ยใครมา เฮ้ยหมาป่าเฮ้ยหมาป่าเฮ้ยหมาป่า หมาป่าตัวน้อยหมาป่าตัวน้อย เอ้าเพื่อนเราเต็มเพื่อนเราเต็มมากแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมานะ เอาหายไปเลยหายไปแล้ว เอ้ยแต่มันเพื่อน โอ้ยเพื่อนขอโทษ โอ้ยหนึ่งคิวหนึ่งคิวหนึ่งคิวเอ้ยปกป้องเพื่อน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 แล้วปกป้องเพื่อนแล้ว โอ้ย reload กระสุนแล้วโอ้ยอย่าขี่กันโอ้ยอย่าขี่กันโอ้ยโอ้ยมาแล้ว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 โอ้ยมาเลยมาเลยมาเลย มาเลย มาเลย มันทำไมอ่ะ ตีเลยตีเลยตีเลย โอ้ย โอ้ยมาป่าโอ้ยมาป่า เพื่อนไปอยู่ด้วยเพื่อนขออยู่ด้วยเพื่อนขออยู่ด้วย มาป่ามาป่า มาป่า มาป่า มาป่าอยู่ไหน เอ้ยอ๋อเพื่อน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 โอเคโอเคโอเค อยู่รวมตัวกันไว้นะเกาะกลุ่มกันไว้เกาะกลุ่มกันไว้ทุกคน เกาะกลุ่มกันไว้ทุกคน เดี๋ยวหมาป่าจะเข้ามาหาเราหรือเปล่าอยู่ไหนอ๋อนั่นเพื่อนโอเค เกาะกลุ่มกันไว้ทุกคนเกาะกลุ่มกันไว้นะ อย่าโดนหมาป่าจับกินนะทุกคน อย่าโดนหมาป่าจับกินนะทุกคนมาแล้ว หนึ่งคิวอย่าฮูเอ๊ะเมื่อกี้อะไรแบบอะไรแบบตรงนั้น โอ๊ยหมาป่า หมาป่าหมาป่าหมาป่า หมาป่า โอ๊ยโอ๊ยกระสุนหมด ตรงนี้หมาป่าหมาป่าตรงนี้ตรงนี้หมาป่าตรงนี้หมาป่า ตรงนี้หมาป่าไหนไหนหมาป่าอีกหมาป่า หมาป่ เฮ้ยหมาป่าตัวสีทองด้วยเฮ้ยหมาป่าตัวสีทองด้วย โอ้ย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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคโอเคสวยมาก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  นี่นี่นี่ยิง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  โอ้ยไฟลุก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 แล้วไฟลุกแล้วไฟ ไหนหมาป่าหมาป่ามาให้ยิงหน่อย ไม่แต่ว่าแค่ให้หมาป่ามาหานะไม่ไปหานะเพราะว่าไปหาแล้วมันตายไงขอแอบอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ ไฟลุกฟูไฟลุกฟู เอ้ยไอ้หมาป่า หมาป่ายิงหมาป่ายิงหมาป่าเอ้ย หมาป่าหมาป่าย่าง หมาป่าย่างหมาป่าย่างหมาป่าย่าง นี่ช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเหลือ เฮ้ยไฟลุกไฟลุกไฟลุกอ้าวหมาป่ามาอ้าวหมาป่ามา อ้าวหมาป่ามา อ้าว อ้าวทำไมตายอ่ะอ้าวทำไมโดนหมาป่าอ้าวเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงโดนหมาป่าถ้าโดนหมาป่าก็ต้องฆ่าคน ก็ต้องฆ่าคนฆ่าคนอ่ะ